สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลก็พอมีอยู่บ้างแต่ว่าผมคัดมาเพียงแค่2คู่นะก็2คู่นี้เนี่ยเราก็จะเน้นๆกันไปที่ศึกฟุตบอลเจแปนลีกครับหรือว่าเลเวนคัพนะครับซึ่งรายการนี้ก็จะอยู่ที่รอบรองชนะเลิศในนัดแรกนะครับซึ่งในรอบรองวันนี้ก็จะมีอยู่2คู่นะครับเตะ5โมงเย็นด้วยกันทั้งคู่เลยนะวันนี้2คู่ผมจะไปทางไหนกันบ้างนะครับก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับก็สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ย3ตัวที่ผมได้คัดมาวิเคราะห์ก็วินใสๆทั้ง3ตัวเลยเรียกได้ว่าได้ตีบวกเต็มๆทั้ง3ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์มิงแฮมเอาชนะชูบิลี่ไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 วิมเบิลดันเอาชนะคอริทาวไป 4-3 แล้วก็ฮันฟิลด์นะครับเอาชนะบาร์ลี่ไป 2-0 นะครับทั้ง3ตัวนี้เนี่ยผมเลือกอยู่ทั้งเบอร์มิงแฮมวิมเบิลดันแล้วก็ฮันฟิลด์ทั้ง3ตัวก็ตีบวกแบบเต็มๆนะส่วนตัวทีเด็ด VVIP เมื่อวานก็อยู่ที่คู่ของเบอร์มิงแฮมก็แน่นอนครับตัว VVIP ก็ตีบวกกันอีก1วันนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกเจลีกคัพนะครับหรือว่าเลเวนคัพเนี่ยคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอัลบิเร็กซ์ นิงาตะจะเปิดบ้านรอเจอกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่คู่นี้จะเตะกันที่สนามเดนกะบิ๊กสวอนสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5 โมงเย็นนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ตั้งไว้ก็แรกเริ่มเดิมทีเป็นกำแพงที่ราคาเท่ากันนะเป็นราคาเสมอ แล้วก็ดูเหมือนว่าราคาทุกๆสำนักเนี่ยกำแพงจะขยับขึ้นนะครับเป็นฝั่งคาวาซากิเป็นฝ่ายต่อที่ราคาปอปาตากลมนะครับซึ่งตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับกำแพงก็ขยับขึ้นนะเป็น ทีมเยือนอย่างฟอนตาเล่เป็นต่อที่ราคาปอปานะครับส่วนผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนะครับอัลบิเร็กเนี่ยอยู่อันดับที่14แข่งไปแล้ว33นัดชนะ10เสมอ9แพ้ไป14เกมมีอยู่39คะแนนเทียบกันกับฝั่งคาวาซากิฟอนตาเล่ที่อยู่อันดับที่10แข่งไปแล้ว32นัดชนะ11เสมอ10แพ้ไป11เกมมีอยู่43คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอัลบิเร็กเอาชนะไปได้2นัดเสมอกัน2นัดแล้วก็เป็นคาวาซากิเอาชนะไปได้1นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่เปิดบ้านเอาชนะอัลบิเร็กซ์ นิงาตะไปได้ด้วยสกอร์5-1ส่วนฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการอัลบิเร็กซ์ นิงาตะชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง4เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อัลบิเร็กนะครับแพ้กับคาชิมะแอตเลอร์ไปด้วยสกอร์4-0เทียบกันกับฝั่งคาวาซากิฟอนตาเล่ที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดคาวาซากิชนะมา3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คาวาซากินะฮะบุกไปเอาชนะมาชิดาเซเวียมาด้วยสกอร์4-1นะครับคู่นี้ครับถ้ามองถึงภาพรวมเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเจ้าบ้านอย่างอัลบิเร็กซ์ นิงาตะเนี่ยผลงานย่ำแย่จริงๆนะจาก5เกมแพ้ไปถึง4เกมแล้วก็จาก4เกมหลังสุดอัลบิเร็กเนี่ยแพ้ไปถึง4เกมรวดเลยเป็นการแพ้กับนาโกย่าแพ้กับวิสเซลโกเบแพ้กับคาวาซากิฟอนตาเล่นัดก่อนหน้านี้แล้วก็แพ้กับคาชิมะแอนเลอร์ในนัดล่าสุดนะครับซึ่งจาก5เกมนะครับซึ่งจาก5เกมหลังสุดที่ผ่านมานะ อัลบิเร็กซ์ นิงาตะเสียประตูให้คู่แข่งไปถึง 16 ลูกนะครับก็เรียกได้ว่าเกมรับของเจ้าบ้านอย่างอัลบิเร็กซ์ นิงาตะเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะเกมรับค่อนข้างจะหละหลวมนะซึ่งถ้าเรามาเทียบฟอร์มกับของฟอนตาเล่เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอนตาเล่ก็ฟอร์มยังไม่สุดนะก็มีเกมที่ค่อนข้างจะสวิงนะมีเกมชนะกับเกมแพ้เนี่ยก็สลับกันไปแต่ฟอนตาเล่ในเกมล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มเก่งบุกไปเอาชนะทีมหัวตารางอย่างมาชิดาเซเวียไปด้วยสกอร์ 4-1 เรียกได้ว่าคาวาซากิชั่วโมงนี้นะครับยังมีดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างอัลบิเร็กซ์ นิงาตะฉะนั้นครับจากภาพรวมและกำแพงที่ตั้งไว้นะกำแพงขยับขึ้นเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างฟอนตาเล่ต่อที่ราคาปอปายังไงซะผมมองว่าวันนี้ฝั่งทีมเยือนนะครับมีโอกาสเข้าวินมากกว่านะเนื่องจากอัลบิเร็กซ์อย่างที่บอกครับชั่วโมงนี้อัลบิเร็กซ์ฟอร์มแย่สุดๆฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่จะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกเจลีกครับหรือว่าเลเวนครับในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโยโกฮาม่า F มารินอสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโกย่า แกมปัส เอตนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามนิสสันสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5 โมงเย็นนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนเลยนะครับกำแพงตั้งไว้คู่นี้ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างโยโกฮาม่า F มารินอสเป็นต่อที่ราคาปอปานะครับราคาก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับราคานั้นตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ F มารินอสเป็นต่อที่ราคาปอปาถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับโยโกฮาม่า F มารินอสครับอยู่อันดับที่ 12 นะครับแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ไป 15 เกมมีอยู่ 41 คะแนนเทียบกันกับฝั่งนาโกย่าที่อยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ไป 15 เกมมีอยู่ 46 คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ F มารินอสเอาชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นฝั่งนาโกย่าเอาชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโกย่านะครับเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่าไปด้วยสกอร์ 2-1 เมื่อช่วงเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโยโกฮาม่า F มารินอสเก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โยโกฮาม่าแพ้กับคาชิวะเรโซไปด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับนาโกย่านะครับก็ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนาโกย่าชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโกย่านะครับแพ้ให้กับอวิสปาฟุกุโอกะไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับซึ่งคู่นี้ก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าผลงานที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างโยโกฮาม่า F มารินอสที่ผลการแข่งขันค่อนข้างจะสวิงนะครับโยโกฮาม่านะครับมีเกมแพ้กับเกมชนะเนี่ยก็สลับกันไปนะส่วนฝั่งนาโกย่าก่อนหน้านี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับนาโกย่าชนะมา 3 เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะอเมริกนิกาตะเอาชนะฟอนตาเล่แล้วก็เอาชนะจูบิโลอิวตะแต่ว่ามี 2 เกมที่นาโกย่าแพ้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเกมที่นาโกย่าเล่นได้ดีนะครับจะเป็นเกมที่นาโกย่านะเล่นในบ้านนะครับสังเกตนะ3นัดในบ้านเนี่ยนาโกย่าชนะในบ้านทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็นเกมเยือนนะครับนาโกย่า2เกมเยือนแพ้ไปทั้ง2เกมหลังสุดเลยนะครับก็ไม่แตกต่างจากโยโกฮาม่าสักเท่าไหร่นะครับโยโกฮาม่าสังเกตนะเกมที่ชนะเนี่ยก็เป็นเกมที่ชนะในบ้านถึงแม้ว่าจะมีเกมแพ้ในบ้าน1เกมก็ตามแล้วก็มีเกมเยือนที่แพ้อีก2เกมนะครับ ฉันครับจากภาพรวมและราคาคู่นี้ด้วยฟอร์มก็เล่นของทั้ง 2 ทีมที่ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ แต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจก็ตรงที่ทั้ง 2 ทีมนะมีดีก็ตรงที่การที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองฉันครับเกมนี้เป็นเกมแรกที่โยโกฮาม่าได้เล่นในบ้านก่อน ผมอ่านว่าเกมนี้โยโกฮาม่าจะเอาอยู่ แล้วก็ฝั่งทีมอย่างนาโกย่ามีปัญหาที่เกมเยือนจากภาพรวมและราคาคู่นี้ที่เปิดมานะครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างโยโกฮาม่า F มารินอสเป็นต่อที่ราคาปาคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โยโกฮาม่า F มารินอสจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับ2คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง2คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้ง2คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกรอบนะครับคู่แรกครับอัลบิเร็กซ์ นิงาตะกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นฟรอนตาเล่ทีมเยือนเป็นต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฟรอนตาเล่คู่ที่2โยโกฮาม่า F มารินอสกับนาโกย่าแกรมปัส เอตคู่นี้กำแพงตั้งไว้นะครับก็เป็นมารินอสเป็นต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มารินอส และท้ายที่สุดนี้ครับผมจอร์จก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ